คำถามต่อมานะคิดว่าคงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับบอกว่า ธาตุรู้เกิดขึ้นช่วงไหนของการฝึกฌาน ธาตุรู้เนี่ยเอ่อ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินะเป็นวิญญาณธาตุนะ คือ ชีวิตเราเนี่ยประกอบขึ้นด้วยหกธาตุนะครับ ธาตุดินนะอย่าง เนื้อหนังกระดูก แบบนี้เรียกว่าเป็นธาตุดินมันจับต้องได้มันเป็นของแข็งนะ ธาตุน้ำนะอย่างเช่นน้ำลายเป็นของเหลวนะน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าธาตุน้ำ นะ ธาตุไฟอย่างเช่นไออุ่น เนี่ยที่เป็นไออุ่นในตัวเนี่ยนะครับหรืออย่างธาตุลมนะลมหายใจพัดขึ้นพัดลงหรือว่าลมในตัวเนี่ยนะที่มันผายออกมาทางทวารหนักบ้างหรือว่าลมพัดขึ้นอันเกิดจากการที่นะท้องเป็นโรคกระเพาะบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะตีขึ้นไปแล้วปวดหัวอะไรแบบนี้เนี่ยนะอันนี้เป็นธาตุลม ยังมีอีกคือ ธาตุอากาศ หรือช่องว่าง นะที่อยู่ภายใน ร่างกายเนี่ยมีโพรงมีโพรงว่างของกระดูกกระเดี่ยวนะชิ้นส่วนต่างๆนะหรืออย่างในโพรงโพรงปากโพรงจมูกอะไรแบบนี้นี่ก็คือช่องว่างเป็นอากาศธาตุนะส่วน วิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้เนี่ย เป็น ธาตุชนิดเดียวในจักรวาลที่รู้สิ่งอื่น สิ่งอื่นเนี่ยถูกรู้หมดเลยนะแต่ว่า วิญญาณธาตุหรือธาตุรู้นี้เท่านั้นที่ มัน สามารถจะรับทราบสิ่งอื่นได้และรู้ภาวะความเป็นตัวเองได้ นี้ตัวคำถามเนี่ยผมเข้าใจว่า จะหมายถึงจิตที่มันมีอาการตื่นนะจิตที่ถูกปรุงแต่งด้วยสมาธิจนมีความตื่นรู้พร้อมรู้สภาวะในกายในใจนะอันนี้คงเป็น ตัวคำถามนะถามว่าธาตุรู้เกิดขึ้นช่วงไหนใน องค์ประกอบของฌานนะครับมันรู้ตั้งแต่องค์ประกอบแรกเลยคือวิตกนะ วิตกเนี่ยคือการตรึกนึกเนี่ยอย่างตอนเนี้ยถ้าคุณนึกถึงลมหายใจนะ มันเห็นลมหายใจเข้ามันเห็นลมหายใจออกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วไม่นึกถึงสิ่งอื่น ไม่ไปวอกแวก คิดถึงเพื่อนคิดถึงแฟนคิดถึงศัตรูคิดถึง ละครที่อยากดูอะไรต่างๆมีแต่การรับรู้ ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวอันนี้เรียกว่า เป็นองค์แรกของฌานนะที่เรียกว่าวิตก นะ ตัวเนี้ยมันรู้ขึ้นมาแล้วล่ะเพียงแต่วิตกของคนส่วนใหญ่ มันจะรู้แป๊บๆนะมันจะรู้แค่ไม่กี่วินาทีแต่ถ้าหากว่ารู้แล้วก็เป็นหนึ่ง กับสิ่งที่นึกถึงนะอย่างเช่นลมหายใจเนี่ยรู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันยืดยาวต่อเนื่อง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรู้สึกราวกับว่าสามารถสัมผัส ลมหายใจได้คล้ายกับฝ่ามือสัมผัสกับสายลมที่พัดผ่านมาเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นความรู้ที่ตื่นยิ่งขึ้น นะตัวนี้แหละที่ รู้ระดับนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้ เห็นสภาวะภายใน ที่แสดงความไม่เที่ยงได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่จิตของเรานะมีความรู้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอันเดียวกับสิ่งนั้น หมายความว่า เราสามารถเห็นณขณะ ที่มันกำลังเกิดขึ้นที่มันกำลังตั้งอยู่และมันกำลังดับไป นะอย่างเช่นลมหายใจเนี่ย ถ้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมันจริงๆนะเห็นเป็นนิมิตเลยชัดเจนเลยนะเริ่มต้นขึ้นมามีลักษณะเรียวแล้วก็เสร็จแล้วพอเข้าโพรงจมูกเนี่ยเป็นลำนะแล้วก็ลงไป สู่ ความว่างของโพรงกายนะแล้วก็ ผ่อนระบายออกมาเป็นลำอีกเช่นกันออกสู่ภายนอกอย่างนี้เนี่ย มันสามารถเห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะจุดที่กำลังเข้ามาในร่างกายแล้วก็ณขณะที่มันออกไป แล้วก็หายไปเป็นรูปชัดเลยนะเป็นนิมิตชัดเลยว่ามันมันปรากฏขึ้นมาเรียวๆตอนไหนแล้วก็มันปรากฏหายไปเนี่ยนะออกสู่อากาศว่างเนี่ยเป็นนิมิตยังไง นี่ตัวนี้เนี่ยมันมันเกิดความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะ นี่พอเราสามารถเห็นลมหายใจได้ชัดมันก็สามารถไปเห็นสุขทุกข์เห็นความฟุ้งซ่าน ได้อย่างชัดเจนเช่นกัน นะไอ้ตัวนี้แหละที่ คงเป็นความหมายของความคำว่าธาตุรู้ในคำถามนี้นะครับเอาละคิดว่าคืนนี้น่าจะ ถึงเวลาสมควรนะครับ ก็ถ้าใคร ยังไม่เห็นนะ ไอ ตัว เสียงสตินะครับมันมี status อยู่หลาย status แต่เข้าไปอ่าน status ของวันที่เก้าวันเดียวก็พออันนี้พูดตอนท้ายรายการเผื่อใครเพิ่งมานะเนี่ยของวันที่เก้าเมษายนนะครับที่ผ่านมานี้วันนี้วันที่สิบสามก็น่าจะวันอังคารนะเก้าวันที่เก้าน่าจะวันอังคาร โอเคแอดมินเบลช่วยปักไว้ให้เรียบร้อยนะไปคลิกลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็ ผม happy มากนะสำหรับ ผล feedback ที่ช่วยกันบอกมานะคือ จริงๆตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามทำมานานนะเครื่องช่วยที่จะทำให้เกิดสมาธิขึ้นได้ง่ายๆเพราะจริงๆแล้ว อย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสนะบอกว่าถ้า ทำสมาธิแล้วง่วงงุนหดหู่หรือเกิดความฟุ้งซ่านอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านให้หาเครื่องช่วยอย่างเช่นนะถ้าภิกษุ เจริญภาวนาอยู่ในตอนกลางคืนนะแล้วเกิดความง่วงงุนในขณะทำสมาธิก็ให้ลุกขึ้นมาล้างหน้าให้แหงนหน้าดูดาวนะหรือว่าให้แกว่งแขนอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็มีอุบายนะแสดงว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพูดง่ายๆทางพุทธเราเนี่ยไม่ได้รังเกียจเครื่องช่วยกำจัดความฟุ้งซ่านหรือว่าความง่วงงุนนะครับ แล้วอันนี้ก็ จริงๆอยากจะอธิบายชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดพุทธิปัญญาขึ้นมานะครับมันไม่ได้ช่วยให้เราเกิดมรรคผลขึ้นมาแต่มาช่วยเคลียร์พื้นที่ของจิตให้เพราะจิตคนเราเนี่ยสิ่งที่ต้องต่อสู้เป็นด่านแรกเลยคือความฟุ้งซ่านถ้าหากว่าฟุ้งซ่านไปแล้วทำสมาธิไม่ไหวนะก็เกิดความรู้สึกท้อแท้นะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอไม่สามารถที่จะเอาดีทางสมาธิหรือว่าวิปัสสนาได้อันนี้ผมก็เลยพยายามหาเครื่องช่วยมาตลอดนะแล้วจุดที่รู้สึกว่ามันน่าจะ ได้ ลงตัวมากๆก็คืออาศัย binaural beats มาช่วยนะครับ ใช้ การผสมคลื่นความถี่ที่ ผมพบว่ามันช่วยให้จิตมีความสงบพร้อมรู้ได้สงบเนี่ยมันมีสงบหลายแบบนะอย่างบางคนใช้ชาวพุทธบางส่วนใช้พวก singing singing bowl อะไรแบบเนี้ยบางคนก็สงบนะแต่สงบแบบ เคลิ้มอ่ะมันไม่ได้มีความตื่นรู้อะไรขึ้นมานะ บางบางเจ้าอาจจะทำได้นะผมไม่ทราบนะไม่ได้ศึกษาละเอียดนะเกี่ยวกับ singing bowl นะแต่ว่าเท่าที่ทดลองกับตัวเองเนี่ยมันเป็นความสงบแบบเคลิ้มเคลิ้มอ่ะมันไม่ได้สงบแบบตื่นรู้นะหรือจะวิธีอื่นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รังเกียจทั้งสิ้นแหละถ้าหากว่า ช่วยให้ เอาชนะความฟุ้งซ่านได้ในเบื้องต้นแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำสมาธิบ่อยๆทำสมาธินานๆทำสมาธิได้ดีๆนะแล้วก็สามารถต่อยอดเอามาเจริญสติต่อไปได้นะครับผมโอเคหมดนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ feedback แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้ด้วยก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิแล้วก็ต่อยอดเป็นเจริญสติวิปัสสนานะในครั้งต่อๆไปได้ บ่อยขึ้นนะครับโอเคครับคืนนี้ก็ขอล่ำลาณนาทีนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ